สวัสดีค่ะ วิชาวิทยาศาสตร์วันนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับส่วนประกอบของดอก นักเรียนทราบไหมคะว่าดอกของพืชเนี่ยประกอบไปด้วยอะไรบ้าง แล้วก่อนที่พืชจะมีดอกเนี่ยพืชต้องมีการเจริญเติบโตยังไง พืชดอกนะคะเมื่อเจริญเติบโตและมีดอก ดอกจะมีการสืบพันธุ์เปลี่ยนแปลงไปเป็นผล ภายในผลนะคะก็จะมีเมล็ด เมื่อเมล็ดงอกต้นอ่อนที่อยู่ภายในเมล็ดนะคะ ก็จะมีการเจริญเติบโตเป็นพืชต้นใหม่ พืชต้นใหม่นะคะก็จะมีการเจริญเติบโตออกดอกนะคะ แล้วดอกของพืชเนี่ยก็จะมีการสืบพันธุ์ หลังจากที่สืบพันธุ์เสร็จแล้วก็จะมีผลต่อไปอีกได้อีกนะคะ ก็จะหมุนเวียนต่อเนื่องกันไปเรื่อยๆนะคะ การหมุนเวียนของพืชดอกนะคะ เราจะเรียกว่าวัฏจักรชีวิตของพืชดอกนะคะ เดี๋ยว เรามาดูส่วนประกอบของพืชดอกกันนะคะว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ ส่วนประกอบของพืช ดอกเนี่ยก็จะประกอบไปด้วย 1 เกสรตัวผู้นะคะ เกสรตัวผู้นะคะจะมีลักษณะเป็นสีเหลือง มีหลายตัวด้วยกันนะคะ ต่อไปนะคะ ต่อไปก็คือเกสรตัวเมียนะคะ อันนี้นะคะก็คือเกสรตัวเมีย เกสรตัวเมียเนี่ยจะอยู่สูงจากเกสรตัวผู้ขึ้นมานะคะ จะมีลักษณะเป็นสีเหลือง มีลักษณะเป็นสีเหลืองนะคะ ต่อไป ก็คือกลีบดอกนะคะ ตรงนี้นะคะเราจะเรียกว่ากลีบดอกที่อยู่บริเวณรอบๆดอก เวลาที่เราไปเด็ดดอกไม้มาใช่ไหมคะ เราก็จะชอบดึง กลีบดอกออกมานะคะ บริเวณที่อยู่รอบๆเนี่ยเขาเรียกว่ากลีบดอก ต่อไปนะคะ ต่อไปก็คือกลีบเลี้ยงนะคะ กลีบเลี้ยงเนี่ยจะอยู่ล่างสุดเลย จะอยู่ล่างสุดเลย ส่วนตรงนี้นะคะ ส่วนตรงนี้เราจะเรียกว่ารังไข่ รังไข่ของพืชนะคะ เดี๋ยวเราไปดู หน้าที่ของ แต่ละส่วนกันบ้างนะคะว่ามีหน้าที่อะไรกันบ้าง มาดูกลีบเลี้ยงนะคะ กลีบเลี้ยงที่อยู่ล่างสุดเลย กลีบเลี้ยงเนี่ยทำหน้าที่ห่อหุ้มส่วนของดอก ในขณะที่ดอกยังตูมอยู่นะคะ กลีบเลี้ยงเนี่ยจะช่วยป้องกันอันตรายจากแมลงนะคะ นี่นะคะก็คือกลีบเลี้ยงจะมีลักษณะ อยู่ข้างล่างสุดเลย นี่นะคะคือลักษณะของกลีบเลี้ยงตรงนี้เลยนะคะ ต่อไปนะคะ ต่อไปก็คือกลีบดอกนะคะ กลีบดอกมีหน้าที่ห่อหุ้มเกสรขณะที่เกสรยังอ่อนอยู่ และมีกลิ่นหอมช่วยล่อแมลงให้มาผสมเกสรนะคะ กลีบดอกตรงนี้นะคะจะทำหน้าที่ในการห่อหุ้มเกสรเอาไว้นะคะ แล้วก็มีหน้าที่ช่วยล่อแมลงให้มาผสมเกสรนะคะ ต่อไปนะคะ ต่อไปก็คือเกสรตัวผู้นะคะ เกสรตัวผู้เนี่ยจะมีลักษณะหลายอันใช่ไหมคะ ชี้ขึ้นมาแบบนี้เลยนี่นะคะ ก็คือเกสรตัวผู้จะอยู่บริเวณรอบๆนะคะ เกสรตัวผู้นะคะจะทำหน้าที่ในการสร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้นะคะ สร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้ ตรงนี้นะคะที่ชูออกมานะคะเขาเรียกว่าก้านชูเกสร ก้านชูเกสรเพศผู้นะคะ ต่อไปนะคะ สุดท้ายเลยก็คือเกสรตัวเมีย เกสรตัวเมียนะคะก็จะมีหน้าที่ในการสร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศเมีย ตรงนี้นะคะเขาเรียกว่าเกสรเพศเมียนะคะ เกสรตัวเมีย แล้วตรงนี้นะคะเขาเรียกว่ารังไข่นะคะ เมื่อเกสรเพศผู้ผสมกับเกสรเพศเมีย ไข่ทั้งสองนะคะ ไข่ทั้งของเพศเกสรเพศผู้และเกสรเพศเมียนะคะ ก็จะลำเลียงผ่านท่อลำเลียงไข่นะคะ ลงมาตกลงมาที่รังไข่นะคะ ก็จะมีการฟักตัวอยู่ข้างใน มีการฟักตัวอยู่ข้างในนะคะ เมื่อเกสรมีการฟักตัวเต็มที่แล้วก็จะมีเมล็ดงอกออกมาอยู่ภายในบริเวณรังไข่นะคะ อันนี้ก็คือส่วนประกอบของ ดอกแล้วก็หน้าที่ของส่วนประกอบของดอกนะคะ มาดูใบงานของเรานะคะ เดี๋ยวให้นักเรียนทำใบงานในแบบฝึกหัดที่คุณครูแจกไปให้นะคะ ใบงานเรื่องส่วนประกอบของพืชดอกนะคะ ให้นักเรียนบอกว่า ก็อย่างเช่นตัวอย่างนะคะ ที่คุณครูชี้เข้าไป อันนี้ก็คือเกสรตัวเมียนะคะไม่ใช่ค่ะ เกสรตัวผู้ เกสรตัวผู้ทำหน้าที่อะไรก็ให้นักเรียนเขียนลงไปนะคะ หลังจากที่นักเรียนทำเสร็จแล้ว ระบายสีให้สวยงาม หลังจากเสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนถ่ายรูปส่งทางให้คุณครูทางไลน์ส่วนตัวนะคะ โดยสร้างเป็นอัลบั้ม หรือถ้ามีอัลบั้มแล้วนะคะ ก็สามารถ เพิ่มรูปลงไปในอัลบั้มได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็ได้หมดเวลาของคุณครูแล้ว เอาไว้เจอกันใหม่ในชั่วโมงต่อไปนะคะ วันนี้คุณครูขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ